งาน ITU Telecom World 2013 ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 22-19 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ Challenger Impact เมืองทองธานี โดยธีมของงานคือ Embracing Change in a Digital World ซึ่งทางกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร และสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศหรือ ITU รวมถึงสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือว่ากสทช และสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชน หรือ Tceb ร่วมกันจัดครั้งนี้ขึ้น
และในที่สุดนะครับงานมหกรรมโทรคมนาคมและ ICT ระดับโลก ITU Telecom World 2013 นั้นก็เข้าสู่ช่วงพิธีเปิดในเช้าวันนี้ตรงกับวันที่ 19 พฤศจิกายนนะครับผม นับจากนี้เป็นต้นไปนะครับประเทศไทยนะครับจะได้อยู่ในแผนที่ของอุตสาหกรรม ICT แบบภาคภูมิใจเต็มรูปแบบนะครับส่วนพิธีเปิดและรายละเอียดของงานในวันนี้นั้นจะเป็นอย่างไรนั้นตามผมเข้าไปข้างในเลยครับ
Five, 4, 3, 2, 1.
ซึ่งจะเห็นว่างานนี้เป็นเวทีสำคัญที่คนในวงการ ICT ทั่วโลกได้มาพูดคุยกัน ชม และแสดงนวัตกรรม แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและความรู้กันอย่างเต็มที่ ผู้ที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้นั้นมีทั้งระดับผู้นำรัฐบาล รัฐมนตรี หน่วยงานกำกับดูแล ผู้แทนองค์กรต่างๆ ในอุตสาหกรรม ICT ผู้นำทางความคิด ผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการ และผู้สร้างสรรค์นวัตกรรม ICT จากทั่วโลก นอกจากนี้ยังมี pavilion ของประเทศต่างๆ ที่แสดงข้อมูลและการพัฒนาเทคโนโลยี ICT ของแต่ละประเทศ มีการประกวดนักพัฒนาแอปพลิเคชันและโซลูชันต่างๆ นับว่าเป็นงานด้านเทคโนโลยีโทรคมนาคมและการสื่อสารที่สำคัญ และยิ่งใหญ่ระดับโลกที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับเราในฐานะที่ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดงานในครั้งนี้ครับ